คณะกรรมการการเลือกตั้งมีมติเห็นชอบการกำหนดจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและจำนวนเขตเลือกตั้งของแต่ละจังหวัด ข่าวสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเลขที่ข่าว ยี่สิบสี่ทับสองห้าหกหก วันที่เผยแพร่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องการกำหนดจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งที่แต่ละจังหวัดจะพึงมีและจำนวนเขตเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งของแต่ละจังหวัด และร่างประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการแบ่งเขตเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พศ และแนวทางการแบ่งเขตเลือกตั้ง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้เสนอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณากำหนดจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งที่แต่ละจังหวัดจะพึงมี และจำนวนเขตเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งของแต่ละจังหวัดโดยพิจารณาจากจำนวนราษฎรทั่วราชอาณาจักรณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีจำนวน หกสิบหกล้านเก้าหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คน จึงมีจำนวนราษฎรโดยเฉลี่ยประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบหก คน ต่อจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หนึ่ง คน และเสนอร่างประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการแบ่งเขตเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พศ และแนวทางการแบ่งเขตเลือกตั้ง คณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาแล้วมีมติเห็นชอบตามที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเสนอทั้งสองเรื่อง โดยมีจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง และเขตเลือกตั้งของแต่ละจังหวัดปรากฏตามเอกสารที่แนบมาพร้อมนี้ ทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ส่งเรื่องดังกล่าวให้สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาโดยเร็วต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่าน และหากท่านต้องการรับทราบข่าวสารความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง สามารถติดตามรับชมได้ในช่อง YouTube ของผมนะครับ ในหมวด เพลย์ลิสต์ การเมืองและการเลือกตั้ง ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ